You could be my new thing.
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมเองจะไม่ได้มาเปิด Gacha นะ แต่วันนี้ผมเองก็จะมารีวิวนะครับรีวิวตัวใหม่นะครับนั่นก็คือตัวแปดดาวนะฮะก็คือเทพีอ่างอาบน้ำนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมเองก็จะมาลองรีวิว skill ของมันดู แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับผมผมเองก็ต้องขอขอบคุณน้อง เอช ดี Game Channel ด้วยนะครับที่ส่งรหัสนี้มาให้ผมได้รีวิวเจ้าตัวเอ่อเทพีอ่างอาบน้ำนะครับเพิ่งเปิดให้น้องเข้าไปเมื่อเย็นนี้นะฮะแล้วก็เลยยืมรหัสน้องเขามารีวิวซะหน่อย เจ้าตัวนี้ก็ยังไม่ได้เป็น Super Master นะครับแต่ก็เอามารีวิว skill นิดๆหน่อยๆนะครับผมด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของน้องเขานะฮะก็สามารถ add กันไปได้นะครับก็ดูได้ด้านบนเลยนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และแฟนเพจของผมนั่นเองนะฮะอย่าลืมเข้าไป add เพื่อนเอ่อกดไลค์เพจด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะวันนี้ก็มาลองรีวิวเจ้าตัวเทพีอ่างอาบน้ำดูนะครับว่า skill มันดีขนาดไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราไปดูตัวที่มันเป็น Super Master ก่อนนะฮะว่า damage เท่าไหร่นะครับไปดูกันเลยอ่ะนะฮะจากที่เห็นในรูปนี้นะครับผมก็จะเป็นเทพีอ่างอาบน้ำนะฮะเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นก็คือเจ้า Super Master เลยนะครับเป็นตัวที่โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับใช้แร่อยู่ที่ สามพันห้าร้อยสามสิบ นะครับผมและชนิดของมันเนี่ยก็คือชนิดสนับสนุนนะครับพลังโจมตีมีทั้งหมด สี่สิบหก ล้านนะครับก็เติมศูนย์ไปอีกสองตัวนั่นเองนะครับเป็น สี่สิบหก ล้านนะครับส่วนพลังชีวิตเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านก็ตามนั้นนะครับเลือดเยอะมากนะครับโคตรเยอะเลยนะฮะตัวนี้ถ้าอัพเป็น Super Master เลยนี่โคตรเยอะเลยนะครับผมการโจมตีเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบช้ามากนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเป็นปกตินะครับก็ไม่เร็วมากไม่ช้ามากจนเกินไปนะฮะอ่ะมาดูกันที่ skill ของมันกันบ้างนะครับนั่นก็คือโล่นางฟ้านะครับนางฟ้าจะช่วยสร้างโล่ป้องกันให้เหล่า Ranger นะฮะในบริเวณใกล้เคียงนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับก็คือสร้างเกราะป้องกันพื้นฐานนะครับหกวินาทีนะฮะก็เหมือนน่าจะเป็นเหมือนโล่อมตะเลยฮะน่าจะเป็นเหมือนโล่อมตะนะครับก็คือแบบถ้าตัวไหนที่มันอยู่ใกล้ๆบริเวณของเจ้าตัวเทพีเนี่ยมันก็จะได้รับโล่อมตะไปด้วยอะไรประมาณนั้นงั้นเราลองไปรีวิวหรือดู skill กันเลยดีกว่าครับผมซึ่งผมจะเลือกด่านเป็นด่านแบบง่ายๆหน่อยนะครับไม่ยากอะไรมากมายนะฮะแต่ก็ต้องใช้เวลาผ่านนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อเราจะได้เห็นประสิทธิภาพของ skill นั่นเองนะครับผมผมขอเลือกด่านนี้ละกันอ่ะสองร้อยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะอ่ะเราจะมาลองรีวิว skill เฉยๆนะครับอืมโอเคกดไปนะครับผมปึ๊บอย่างแรกเลยขออัพแร่ให้มันเต็มก่อนนะครับเพราะว่าน้องเขาแร่น้อยมากนะฮะโอเคโอ้โหใช้ตั้ง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เลยเหรอเนี่ยขนาดเวลยังไม่เต็มนะเนี่ยปล่อยตัวโล่ไปก่อนนะครับเอาตัวโล่ไปดันนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเออให้มันเปิดก่อนหน่อยโอเคมาแล้วโอ้มาถึงใช้โล่เลยนะครับอ๋อโล่มันจะเป็นอยู่ในทิศทางของมันเองใช่ไหมไม่เกี่ยวกับโล่อันนี้ มันจะไม่โดนโล่ของไอตัวนี้นะฮะไอตัวโล่ตัวนี้นะครับผม เห็นไหมฮะไม่โดนไม่โดนไม่โดนโล่ไอตัวข้างหน้านะฮะ ชึบอ่าโดนด้วยนะครับอ่ามันจะมีโล่ด้วยนะครับแต่ผมไม่เห็นนั่นเองนะฮะก็จะเป็นโล่อมตะนะครับผมตึ๊บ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  ไหนดูซิ ปึ๊บอ่า skill ออกมานะครับเป็นโล่อมตะนั่นเองนะฮะ ก็โอเคใช้ได้อยู่นะดู skill เลยดู skill เลยนะครับผม ชึบ ดูดิขนาดมันดันมายังดันไม่ได้เลย <laughs> ขนาดตัวตียังกากอยู่เลยนะครับไอ้เลเวลที่คุณเห็นอยู่ก็คือกากมากนะฮะเลเวลพวกนี้ นะครับผมก็ดูนะครับมันเป็นโล่อยู่แล้วนะครับผมดูโอ้โหดีนะผมผมพูดตรงใครมีตัวนี้ดีมากนะผมบอกเลยนะครับผมเอาไป พี วี พี พี วี พี นี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะนี่หลายตาติดอยู่นะครับหลายตาติดอยู่นะครับ ก็ระยะของ skill มันก็อยู่ประมาณไหนวะ ชึบ อ๋อ อ๋อระยะ skill คือต้องต้องต้องอยู่ในวงนะฮะเนี่ยนะฮะเวลามันจะใช้ skill นะครับมันจะมีวงของมันนะฮะสังเกตดูดีๆนะ มันจะมีวงเห็นไหมวงตรงนี้นะครับถ้าตัว ranger ของเราเดินผ่านในวงเนี้ยเราก็จะได้รับเกราะนะฮะคงเข้าใจนะเราจะได้รับเกราะนะครับ อ่ะชนะซะละเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาอีกตาหนึ่งนะครับเอาแบบให้เคลียร์กันรู้เรื่องไปเลยนะครับผมอันนี้ผมผมเพิ่งเข้าใจนะผมเพิ่งเข้าใจตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะยิงเอ่อยิง skill ออกมาแล้วตัวด้านหน้าของมันเนี่ยจะโดนด้วยอะไรประมาณนั้นถ้าโดนด้วยอย่างนั้นน่ะคือจะโกงมากนะครับบอกไว้ก่อนเลยคือคือแม่งโกงมากๆนะฮะถ้าเป็นแบบนั้นนะครับแต่คือมันก็ถามว่าโกงไหมมันก็ ก็โกงอยู่นะครับแต่โกงไม่มากนะถ้าเอาตามความคิดของผมนะฮะคือโกงไม่มากนะเพราะว่า skill มันอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับมันไม่โดนถึงตรงนี้นะครับถ้าตัวไหนเดินออกมาเนี่ยแล้วระยะไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ skill พอดีเห็นไหมมันจะโดนจะโดนโล่นะครับโล่ของมันก็จะเป็นแก้วอย่างนี้ นะฮะแค่หกวิเองนะครับมันก็ต้องสุ่มนะฮะเนี่ยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะถ้าตัวไหนยืนอยู่ใกล้ๆกับไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะได้โล่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับตัวแกะแปดดาวนะครับผมตัวมูลนะฮะตัวมูลตัวมังกรนะครับอะไรประมาณนั้นตัวไหนที่ตีไกลๆเนี่ยที่แบบระยะตีเท่ากับไอ้เจ้าเทพีเนี่ยได้รับเกราะแน่นอนนะฮะแต่ ถ้าตัวแนวหลังมันได้รับเกราะมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะสำหรับผมนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวตัวตัวยิงถ้าเป็นตัวยิงหรือตัววิ่งเข้าไปข้างหน้าเนี่ยก็ได้รับเกราะก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าดีนะฮะนี่ฮะระยะเกราะมันอยู่ประมาณนี้ ครับก็น่าจะสังเกตกันดูนะปุ๊บมันจะมีวงๆนะครับผมปึ้มถ้าตัวไหนเดินผ่านวงนั้นปุ๊บก็ได้รับเกราะไปทันทีนะครับ ผมว่าดีนะผมว่าดีนะครับระดับส่วนตัวผมเลยคิดว่าดีมากนะฮะขนาดยังอัพไม่เลเวลเต็มนะครับผมก็ถือว่าใช้ skill ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะมารีวิว skill ให้ดูกันนะครับก็คงเข้าใจกันนะครับว่า skill มันใช้ยังไงนะฮะแล้วเป็นแบบไหนนะครับผมอ่าเนี่ยนะอย่างเช่นถ้าเป็นตัวมังกรเนี่ยจะดีมากเลยเห็นไหมมันยืนอยู่ในระยะนี้ไง เทพีตีไกลกว่ามังกรอีกเหรอ เอ้ย ตอนแรกคิดว่ามังกรตีไกลสุดแล้วนะแล้วก็มาเป็นแกะตีไกลสุดนะครับนี่มึงเทพีตีไกลกว่า แม่งไกลเป็นคืบเลยเมื่อกี้ โอ้โห ตีไกลอะไรขนาดนั้นวะแบบโอ้โหโคตรไกลอ่ะ บอกเลยนะฮะไหนเดี๋ยวลองลอง ลองลองด่านสุดท้ายดิเออว่ามันจะผ่านได้ป่ะเออนี่เอาตัวแบบกากๆมาเลยนะเนี่ยลองดูดิลองดูดิ ชึบอย่างแรกอ่ะเอาตัวโล่ออกมาชึบเอาตัวนี้ออกมาเลย รู้ว่ามันตีไกลมากอะฮะเอาตามตรงเลยนะฮะชึบดูระยะตีดิ <laughs> ตีโคตรไกลอะเออตีไกลกว่ามังกรอีก ใช่ปะวะหรือว่าเราคิดไปเองวะแต่มันตีไกลกว่ามังกรจริงๆนะเมื่อกี้ เออชึบ ชึบปุ๊บนี่ได้โล่มาละพอได้โล่ปุ๊บนี่ตัวไหนที่ไปด้านหน้าเนี่ยยืนสบายเลยนะฮะ ไอตัวโล่นี้ก็ดันดันไปก่อนนะครับผม อ่าอยากจะบอกอย่างหนึ่งรหัสใครนะครับที่มีตัวนาวิกโยธินแปดดาวนะครับจะเป็น super master ก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้นะครับฝากรหัสมาให้ผมรีวิวได้นะครับผมถ้าใครอยากจะฝากนะฮะถ้าใครอยากจะให้ผมรีวิวนะฮะก็ฝากมาได้เพราะว่าของผมมีแค่เจ็ดดาวเองนะฮะแปดดาวยังไม่มีปัญญาเก็บนะครับผม โอ้ดีนะเนี่ย ดันไวมากนะฮะบอกเลยเนี่ยฮะ ก็ถือว่าเอาไปผ่านพวกด่านใหม่ๆได้ดีเลยนะอย่างเช่น stage พิเศษด่านใหม่นะครับด่านหกที่เขาว่ายากนะครับก็ใช้ตัวนี้ก็น่าจะง่ายอยู่พอกันนะฮะน่าจะง่ายนะสำหรับผมก็น่าจะง่ายอยู่นะครับง่ายขึ้นกว่า ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะเอาง่ายๆนะง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนแค่มีตัวมังกรกับตัวมูลก็น่าจะง่ายแล้วนะฮะไอ้เจ้า stage พิเศษอันใหม่นะที่มันเป็นกล่องลูกบาศก์สีเขียว นะครับผม อ่าโซนด่านใหม่ๆก็น่าจะผ่านกันนะเออเพราะว่าเจอไอ้ตัวอะไรนะดีเซลนะเจ้าตัวดีเซลนี่แม่งตัวปัญหามากนะฮะเจอเทพีไปก็ว่าน่าจะมีเงิบนะฮะก็เอาตัวออกอะไรตัวที่มันดันแบบดันออกไปเร็วๆนะฮะตัวที่วิ่งเร็วๆออกไปดักหน้าไว้เลยนะฮะแล้วก็เอาเทพีออกหลังๆนะฮะแล้วก็มีมังกรช่วยดักอะไรประมาณนี้ก็ ใช้ได้อยู่ครับแนะนำเลย ถ้าให้คะแนนนี้ผมให้สิบเต็มสิบเลยนะฮะเจ้าเทพีนะครับผมเทพีอ่างอบนวดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นก็ไปทุกวันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่างอาบน้ำนะครับไม่ใช่อ่างอบนวดนะครับโอ้โหใสๆไม่รู้จักอ่ะพิวไรอะไรอย่างนั้นนะครับก็อืมนะ เยี่ยมนะครับบอกเลยว่าเยี่ยมมากนะครับเจ้าเทพีอ่างอบนวดเอ้ยอ่างอาบน้ำเออกูว่าอบนวดอย่างเดียวเลย <laughs> จะอบนวดไปถึงไหนก็เนี่ยนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผมเทพีอ่างอาบน้ำนะครับก็โอ้เจ้าโลนางฟ้าก็ใช้เป็นประโยชน์ได้เยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ใจจริงอยากให้มันยิงออกมามากกว่านะครับเหมือนเจ้าตัวอ่อไอตัวตัวไหนวะที่ว่ามันจะยิง ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้า skill มันยิงออกมาเป็นอย่างนี้นะเคยเคยเห็น skill เจ้าตัวนี้ไหมมันจะยิงเป็นเข็มฉีดยาออกมาเพื่อเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะครับถ้าเซา ถ้า skill โล่นางฟ้านะเว้ยมันยิงออกมานะเว้ยแล้วแบบใครที่โดนเข็มหรือโดนไอตัวเทพีอะไรของมันเนี่ยแล้วจะได้เกาะเนี่ยคือแบบโอ้โหเหี้ยโกงโคตรนะครับบอกเลยนะฮะอันนั้นเขาเรียกว่าโกงโคตรเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดยังไงก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันใน Gacha นะฮะก็ขอให้ทุกคนลุ้นได้เจ้าแปดดาวตัวนี้มานะครับใจจริงผมเองก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่รูบี้หมดละก็ไว้โอกาสหน้าดีกว่าเนาะถ้าช่วงนี้ใครเปิดนะครับก็ฝากรหัสมาให้ผมเปิดก็ได้นะครับเผื่อคุณจะได้แปดดาวเหมือนเจ้ารหัสของน้องคนนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะยังไงก็วันนี้ ก็ขอฝากเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชื่นชอบอะไรยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าผิดพลาดในการรีวิวหรือพูดติดๆขัดๆอะไรยังไงเนี่ยผมเองก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับถ้ามีคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยก็ควรพิจารณากันด้วยนะครับว่าสิ่งไหนฟังเพื่อความบันเทิงและสิ่งไหนฟังแล้วนำไปทำตามนะครับยังไงผมเองก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมผลงานของผมทุกผลงานเลยนะฮะก็น่ารักมากนะฮะก็ขอบคุณนะครับผมที่กด Subscribe กันมานะฮะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าคุณดูคลิปจบแล้วแล้วคุณชอบหรือว่าคุณให้ผ่านก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ลง Facebook หรือลงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับจะพูดว่าไอ้นี่แม่งแคทคนส้นตรงส้นติงตรงตรงส้นติงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับแล้วก็กดแชร์ไปเลยนะและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปและอีกอย่างหนึ่งกดติดตามหรือกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้แคสเกมต่อไปชิชายะเฮ้ย